เปลี่ยนท่าหน่อยเปลี่ยนท่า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  ท่าดอกไม้ทำไง แล้วหัวใจล่ะหัวใจทำไง ได้ไหม โอเค ได้แหละ
บ๊ายบายแล้วกลับมาเรียกหนูแล้ว ไปแล้วไปกันแล้ว
สามสองหนึ่งแม่เดินเลย
ตรงไหนมาตรงนี้
ประตูนี้ประตูนู้นประตูนู้น
ไม่ใช่นี่นี่ไม่ไม่ซ้ายซ้ายซ้าย
ตรงนี้ขอหลบหน่อยนะคะ สามสองเดินเข้าไป เข้าไปเลยเข้าไปเลย โอเคขออีกทีนึงแม่ขออีกทีนึง ถ้าดอกไม้ทำไง แล้วหัวใจล่ะหัวใจทำไง
น้องจะได้ไม่ฉี่เผื่อไปห้องน้ำไม่ได้ไง บอกแล้วว่าเพราะว่าห้องน้ำไกล น้องตัวเล็กอยู่ลูก เขาสองขวบแล้วนะคะ โอ้ยเกลแก่กว่าปีเดียวเอง มันจะไปเล่นกับเกล
น้องเกลเรียกได้นะคะ น้องเกลเรียกได้นะ เรียกว่าชื่อมิวค่ะมิว
น้องมิวน้องมิว